อย่าลืมว่าพระธุดงค์ชุดนี้ท่านเพิ่งบวชได้ไม่นานนะจ๊ะ ได้แค่ พรรษาหนึ่ง นี่นะจ๊ะ ออกพอ พ้นพรรษาก็อยู่รับกฐินแล้วก็ออกเดินธุดงค์ฟื้นฟูวัดร้างให้เป็นวัดลุ่ง แล้วก็มาธุดงค์คราวนี้ นี่นะเมื่อกลับมา ฝึกบำเพ็ญสมณธรรมร่วมกัน แล้วก็ถึงออก ไปเดินธุดงค์สาพนาเส้นทางนี้นะจ๊ะ ก็ยังเป็นผู้ฝึกใหม่อยู่นี่เนาะ เพราะฉะนั้นโลกนะลูกนะลูกพระธรรมทายาทที่รักหลายดูกันอยู่หรือเปล่าจ๊ะ ก็เรายังเป็นผู้ฝึกใหม่ บวชได้ไม่นาน เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อไปถึงที่หมายในแต่ละแห่ง ต้องอยู่รวมกันนะลูกนะ ต้องอยู่รวมกันเป็นทีมเป็นหมู่ เป็นเขตสังฆาวาสตรงนี้นะ ตั้งอยู่ในความดูแลของพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงนะ อย่าเพิ่งสมมติว่าหมู่ญาติมาเยี่ยม ก็อย่าเพิ่งไปคุยอะไรนะจ๊ะเพราะเราอยู่ในช่วงระหว่างกำลัง บำเพ็ญธรรมะเดินธุดงค์อยู่กำลังฝึกตนอยู่ เพราะว่าผู้ที่มาจากเรือนนี่นะมักจะเอาเรื่องในเรือนมาเล่าให้ฟัง นี่เนาะ เนี่ยแต่เราออกจากเรือนมนุษย์ที่จากคอน ไว้เราฝึกตัวของเราให้ดีก่อน มีความพร้อมที่จะให้ธรรมทานอะไรแก่ นี่นะหมู่ญาติก็ค่อยหวนกลับคืนไป เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าออกมาฝึกตนกระทั่งขจัดกิเลสอาสวะหมดแล้วนี่เนาะ แล้วถึงหวนกลับไปโปรดพระญาติ นี่เนาะ ขณะพระญาติเจอยังเฉยๆเลย ไม่ยกมือไหว้ เลยจำเป็นต้องไปเดินบนอากาศให้ดู เดินจงกรมเนาะ เดินไปเดินมาเนี่ย แล้วก็ฝนโบกขรพัดใช่ไหมจ๊ะ ตกลงมา ฝนที่ใครอยากให้เปียกก็เปียกไม่อยากเปียกก็ไม่เปียก นี่เนาะ นั่นแหละถึงจะ พระญาติถึงจะละทิฏฐิมานะลงไปได้หน่อยหนึ่งนะที่พอฟัง พระธรรมคำสอนสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เพราะเคยเห็นพระองค์ท่านตั้งแต่ยังเล็กๆตั้งแต่เกิดอย่างนี้เลย เพราะนั้นจะไหว้บุคคลที่นี้ยาก นี่นะ ไหว้เหมือนลูกหลานก็ยาก นี่จ้ะเพราะนั้นฝึกใหม่ๆนะลูกนะต้องไปอยู่รวมกันไปก่อน อย่าเพิ่งไปเจรจาความกับใครเนาะคือพูดแล้วก็ยังพูดไม่ค่อยเป็นฝึกแล้วก็มาเพิ่งมาได้ระดับหนึ่งเท่านั้นต้องอยู่ ในความดูแลของพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงที่จะคอยประคับประคองตรงนี้นะจ๊ะ ให้ ดีที่สุดเลย หลังจากเราฝึกดีแล้วอะไรดีแล้วเอาละกันนี้ นี่เนาะ เราฝึกตัวสัก2 พรรษา 3 4 5 6 7 8นี่นะกระทั่ง90 พรรษาเลยเนี่ย นี่นะ เป็นพระเถระละเอามา ตอนนี้นะ ในหมู่ญาติก็จะฟัง ดีไหม นี่นะหรือหลับไปแล้ว